เด็กแฝดจมน้ำดับค่ะ ช่วงเย็นวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา นายธนิต กิตตานุสาร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลไร่ใหม่ อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งว่ามีเด็กฝาแฝดวัย 3 ขวบหายออกจากบ้านไปทั้งคู่ จึงประสานกำนันพร้อมชาวบ้านช่วยกันออกค้นหา และได้แจ้งให้นายมนชัยหนูสายในอำเภอสามระยอด ทราบพร้อมด้วยปลัดอำเภอ นำกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรสามระยอด มีนายกเทศมนตรีตำบลไร่ใหม่ นายสนธยาสังเครือสมาชิกสภาจังหวัด กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไร่เก่าและชาวบ้านกว่า 200 คน กระจายกำลังค้นหาพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นไร่สับปะรด ไร่ขนุน ไร่มะพร้าว และรอบๆบ้านเด็กที่หาย อีกทั้งมีสระน้ำของชาวบ้านหลายสระ พ่อของเด็กถึงกับเป็นลมชัก จนต้องช่วยกันรีบปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้น จนกระทั่งเวลาประมาณ 20:30 น.ระหว่างที่เดินค้นหารอบๆสระน้ำที่ห่างจากบ้านของเด็กแฝดประมาณ 700 เมตร เจ้าหน้าที่กู้ภัยสังเกตในน้ำมีลักษณะเหมือนถุงปุ๋ยลอยอยู่ในน้ำแต่เป็นสีส้ม เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆพบว่าเป็นร่างเด็กที่หายไป จึงนำร่างเด็กสภาพนอนคว่ำหน้าขึ้นมา เป็นเด็กหญิงชื่อน้องติ๊ก ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลและร่องรอยการถูกทำร้าย ส่วนพี่ชายชื่อตั๊กยังไม่พบตัว เจ้าหน้าที่ทั้งหมดจึงค้นหารอบๆอีกครั้ง โดยสระน้ำที่พบร่างเด็กหญิงกว้างประมาณ 2 ไร่ ลึกประมาณ 4-5 เมตร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานและมูลนิธิสว่างหัวหิน ได้จัดชุดค้นหาใต้น้ำลงไปค้นหาในสระน้ำ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็พบร่างแฝดพี่ชาย นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำลึกประมาณ 3 เมตร ห่างจากฝั่งประมาณ 2 เมตร รวมเวลาการค้นหาจนพบร่างฝาแฝดนาน 7 ชั่วโมง จากนั้นแพทย์จากโรงพยาบาลสามระยอดและเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน เข้าตรวจสอบร่างของเด็กน้อย และนำร่างไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ใช้มือพี่ด้วยนะลูกนะ